วันนี้ก็คงจะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะพูดถึงเรื่องราวสั้นๆแต่น่าสนใจเพราะว่าตลอดหนังแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นเรามักจะจมปักอยู่กับโลกเวทมนต์จนแทบจะลืมไปเลยครับว่าเราเนี่ยก็เป็นพวกมักเกิลเหมือนกันนะไม่ใช่พวกพ่อมดแม่มดนะครับ แล้วทีนี้ในโลกของแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นก็มีเรื่องราวของมนุษย์ธรรมดาธรรมดาไม่กี่คนซะด้วยสิเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้แหละครับเราจะมาเฟ้นหากันว่าใครในบ้านเดอร์สลีย์นั้นพวกคุณอยากจะเป็นเพื่อนกับใครมากที่สุดแต่ก่อนที่จะไปนะครับเราขอให้เพื่อนๆเนี่ยลืมเรื่องราวความริษยาของพวกเขาไปซะก่อนและสิ่งที่พวกเขาทำกับพวกแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนะฮะก็อยากจะให้ลืมๆไปก่อนนะครับเพื่อเราจะได้มองว่าจุดเด่นของแต่ละคนเนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เอางี้ครับผมขอเริ่มจากลูกชายก่อนเลยละกันครับข้อดีของมนุษย์อย่างดัสลีย์นั้นคืออะไรและสิ่งที่ดีที่สุดของเขาก็คือพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงครับ อย่างที่เราได้เห็นครับแทบจะทั้งเรื่องเลยนะไอ้หมอนี่เนี่ยเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของบ้านหลังนี้ครับมีพ่อแม่ที่ตามใจและเลี้ยงมาแบบผิดๆทำอะไรก็ถูกทุกอย่างครับเป็นชายที่กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีนิสัยเสียอย่างสิ้นเชิงแต่ทว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ผู้คุมวิญญาณโจมตีพวกเขาครับ หลังจากนั้นก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาเปลี่ยนแปลงไป บางคนนะครับอาจจะบอกว่าโอ้โหไอ้พวกนี้เนี่ยมันควรจะเป็นตั้งนานแล้วไม่ใช่มาเห็นผลตอนนี้แต่จริงๆแล้วหากเรามองมุมมองของเขาจริงๆเลยนะครับเขาเป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่งครับที่เติบโตมาแบบผิดๆครับผู้ใหญ่ตามใจมาโดยตลอดทำอะไรก็ถูกทุกอย่างนะครับถ้าจะให้เปลี่ยนแปลงไปมองว่าเอ้ยเราผิดนะอะไรแบบเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับแต่ในขณะเดียวกันครับกลับกันเลยครับในหนังเนี่ยเขากลับกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างน่านับถือมากๆเลยนะครับเขากลายเป็นคนอีกคนหนึ่งเลยก็จริงอยู่ครับที่ว่าพฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ยบางอย่างมันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่บ้างครับแต่หลังจากเหตุการณ์นั้นก็คือเขากลับเป็นชายอีกคนหนึ่งเลยนะครับที่มันดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมซะอีกในขณะที่ใครหลายคนนะครับถูกเลี้ยงมาแบบคล้ายๆแบบนี้เลยก็ยังมีบางคนนะครับไม่กล้าพอที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองครับกลับทำในสิ่งที่ผิดๆและมองว่าสิ่งที่ทำเนี่ยถูกมาโดยตลอดในเมื่อพ่อแม่เราเข้าใจว่าเราทำถูกอ่ะทำไมเราต้องเปลี่ยนอ่ะพ่อแม่เราช่วยอยู่แล้วอ่ะแต่ดัดลี่กลับไม่ใช่คนพวกนั้นครับเขากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและทำเพื่อสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ามิตรภาพครับแน่นอนครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์และตระกูลของเขาเนี่ยจะเป็นเพื่อนกับดัดลี่ครับและก็ได้มีงานเลี้ยงสังสรรค์มากมายเลยทั้งหมดทั้งมวลก็มาจากการที่เขากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงครับและพร้อมที่จะจับมือให้กับมิตรภาพหากคุณชอบในการเปลี่ยนแปลงต้องคนนี้เลยนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งครับหากว่าคุณรักในความสะอาดแล้วก็เพ็ตทูเนียนี่คือคำตอบครับในยุคแบบนี้นะครับจะหาใครสักคนหนึ่งที่จะทำให้บ้านสะอาดแวววาวระยิบระยับตาเขาคนนั้นก็คงไม่ใช่ผมหรอกครับแต่เขาคือเพ็ตทูเนียครับตลอดเส้นทางตั้งแต่สวนหลังบ้านยันห้องนอนทุกระเบียบตารางนิ้วครับเธอเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถทำให้บ้านของเธอสวยได้มากถึงขนาดนี้ครับที่เธอทำให้บ้านสวยนี้มันไม่ใช่การสร้างภาพนะครับมันคือสิ่งที่เธอนั้นอยากจะทำให้ตัวของเธอและครอบครัวของเธอครับมันสบายใจนะครับเอาจริงๆเวลาที่เรากลับบ้านมาแล้วปุ๊บมองเห็นบ้านที่สวยงาม สะอาดเรียบร้อยลองคิดในมุมมองของคนทั่วไปสิครับแค่จะหยิบจะจับจะกวาดผมเองก็ โอ้ไม่ไหวแล้วฮะไหนจะงานอีกไหนจะอะไรอีกก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วครับแต่เพ็ตทูเนียเพียงคนเดียวครับที่สามารถจัดระเบียบพวกนี้ได้และอย่ามองว่าเป็นการสร้างภาพหรืออะไรครับหากเรามองในมุมมองของคนทั่วไปดูนะครับเราจะพบว่าเธอจะจัดอยู่ในคนที่เป็นระเบียบคนหนึ่งเลยครับการที่จะมีแนวคิดแบบนี้ได้นะครับอันดับแรกเลยนะต้องขยันซะด้วยสิ สำคัญมากๆเลยนะครับความขยันเนี่ยคือถ้าเกิดว่า เราอยากจะนอนมันก็นอนได้ครับไม่ใส่ใจอะไรเลยก็ทำได้แต่การที่จะทำให้เราเนี่ยลุกขึ้นมาทำจริงอ่ะมันยากกว่านะครับแต่บางคนเลยนะครับสำหรับคนบางคนที่มองว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่เรียบร้อยว่ะมันอยู่ไม่ได้ <laughs> มันก็มีนะครับและเยอะด้วยเพราะว่าคนบางคนนะครับไม่ชอบความที่ไม่สะอาดไม่ชอบอะไรที่มันไม่เรียบร้อยฮะจะบอกว่าจริงๆแล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่ผิดหรอกครับแต่สำหรับผมผมดันขี้เกียจไง <laughs> เอาเป็นว่าหากใครสักคนหนึ่งนะครับชอบแชร์ประสบการณ์ DIY ทำยังไงให้บ้านดูสะอาดสวยงามระยิบระยับตาและสร้างบ้านให้เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์คุณลองไปคุยดูกับเธอครับผมว่ารอดนะเอาจริงๆคุณจะมีเพื่อนคุยที่แบบสบายใจเลยครับเพราะว่าเธอจะมีวิธีมากมายเลยที่จะสามารถชวนคุณไปจัดบ้านและทำให้บ้านของคุณนั้นระเบียบเรียบร้อยยิ่งกว่าเดิมซะอีก มาถึงคนสุดท้ายครับอย่างเวอร์นอนสิ่งเดียวที่ชายคนนี้วิเศษมากๆที่สุดเลยก็คือความรักในการเป็นเพียงแค่คนธรรมดาเท่านั้นครับเวอร์นอนเป็นคนที่ไม่ซับซ้อนนะครับเอาจริงๆเลยนะจริงๆแล้วเวอร์นอนเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะภูมิใจมากๆเลยนะครับกับสิ่งที่เขาเป็นเขาพยายามสร้างความภูมิใจของเขาโดยการที่มีบ้านที่ดีมีรถที่ดีมีภรรยาที่ดีแล้วก็มีลูกเท่านั้นครับเอาง่ายๆเลยครับมันคือพื้นฐานของมนุษย์ทั่วไปเลยครับทุกๆคนอยากจะมีแบบนี้ครับทุกๆคนอยากจะมีบ้านของตัวเองอยากจะมีรถแล้วก็อยากจะมีครอบครัวและเวอร์นอนเองก็เป็นคนแบบนั้นครับเขาเป็นคนเรียบง่ายนะครับเอาจริงๆเลยคือในหนังเนี่ยเราอาจจะมองว่า มันร้ายเกินไปอ่ะให้แฮร์รี่กินของอะไรพวกนั้นน่ะอย่างที่บอกไปครับเราลองตัดพวกนั้นออกดูแล้วเหตุผลมันก็อาจจะฟังดูแบบง่ายเกินไปหรือเปล่ามันก็เป็นอย่างนั้นแหละฮะเพราะว่าไอ้ความรักที่เป็นความธรรมดาของเขานี่แหละครับมันเลยทำให้เขานั้นเป็นปฏิปักษ์ทุกอย่างกับความไม่ธรรมดาคือ จะบอกว่าไงเดียเขาเป็นคนที่รักในความเป็นธรรมดาของเขามากๆไงฮะเขาเป็นชายที่มองว่าในโลกใบนี้เนี่ยทุกๆอย่างมันต้องสร้างมาจากมือเขาสามารถที่จะทำทุกอย่างมาได้มากถึงขนาดนี้ชายคนหนึ่งที่ผลักดันตัวเองครับให้มีฐานะการงานที่ดีมากขนาดนั้นมีรถขนาดนั้นและก็มีครอบครัวแต่ในขณะเดียวกันครับมีบางพวกที่มันจะค่อนข้างที่จะโกงนิดนึงอยากได้อะไรหรอโบกไม้กายสิทธิ์อยากจะบินเหรอโบกไม้กายสิทธิ์อยากจะมีทองเหรอโบกไม้กายสิทธิ์มันง่ายเกินไปอะครับเขาก็เลยเป็นเพียงแค่ชายที่เกลียดอะไรพวกนี้มากๆเลยครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับเขาอย่างสิ้นเชิงเลย เขาก็แค่คนคนหนึ่งครับเขาก็แค่คนคนหนึ่งครับที่อยากจะพูดคุยเรื่องสัพเพเหระเกี่ยวกับสภาพอากาศวิธีบำรุงหนวดแต่บังเอิญเลยครับเขาดันอยู่ในเรื่องราวของแฮร์รี่พอตเตอร์เพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องเจอกับหลานชายที่มีเวทมนต์พยายามหลบเลี่ยงหลานชายจากโลกเวทมนต์และก็อยู่กับความเกลียดชังเพราะว่าหลานของเขาเป็นพ่อมดมันก็เลยแบบอย่างที่เราเห็นเลยครับมันก็ดูรุนแรงสักหน่อยแหละแต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดไม่มีแฮร์รี่พอตเตอร์เวอร์นอนก็คงจะไม่เป็นแบบนี้หรอกครับมันก็จริงอยู่ที่ว่าเขาเห่อลูกของเขามากไปแต่มันก็มีบางช่วงบางตอนนะครับที่แอบมองว่าเขาเองก็ถึงจะตามลูกแต่ก็มีขอบเขตนะ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับพวกตัวละครพวกนี้ที่เราพูดกันไปจากบ้านเดอร์สลีย์เนี่ยมันมีจุดเด่น และก็มีจุดที่น่าสนใจอยู่พอสมควรหากใครชอบตัวละครตัวไหนมากเป็นพิเศษนะครับก็ สามารถพูดคุยกันได้ครับแต่เอาจริงๆเลยนะครับทั้ง3คนเนี่ยผมมองว่าผมดันชอบพอดีเลยทั้ง3อย่าง <laughs> ผมชอบในการเปลี่ยนแปลงของดัลลี่เพื่อทำในสิ่งที่ดีกว่าเดิมและก็มีความที่อยากจะทำให้บ้านสะอาดแบบของเพทูเนียเพราะว่าแต่เดิมแล้วคือผมขี้เกียจฮะและในขณะเดียวกันผมเองก็รักในความเป็นธรรมดาของมนุษย์ของผมด้วยครับเป็นธรรมดาธรรมดาฮะไม่ต้องแบบมีเลือดหรูอะไรขนาดนั้นผมก็เป็นผมนะฮะไม่ใช่คนอื่นและเรื่องนี้มันก็เลยทำให้ผมสบายใจเรื่องการโดนเปรียบเทียบอยู่พอสมควรเลยครับมันก็มีคนบางพวกอยู่หรอครับที่ชอบพูดว่าทำไมเราไม่เหมือนใครเวอร์นอนนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสบายใจฮะทำไมเราต้องเหมือนใครอะเราเป็นเพียงแค่คนธรรมดาอย่างที่เราเป็นเราต้องการจะเป็นคนแบบนี้ <laughs> แล้วยังไงแต่เผอิญว่าผมไม่ได้เป็นปฏิปักษ์กับทุกๆอย่าง <laughs> แล้วเพื่อนๆล่ะครับในตัวละคร3ตัวนี้เพื่อนๆคิดว่าชอบใครมากที่สุดครับมาแชร์กันหน่อยครับและสำหรับคลิปนี้เลยนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อพลาดคลิปต่อๆไปกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ